น้องๆ คะ น้องๆ รู้ไหมเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยวันเกิดพี่เยลเอง เรามาทำการเป่าเค้กกันดีกว่า เป่าเทียนเสร็จแล้ว พี่เยลจะแบ่งเค้กให้น้องๆ คนละชิ้นนะ แบ่งดีกว่า นี่ เห็นไหมคะ พี่เยลอ่ะแบ่งเค้กออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันเลย เอาไปคนละชิ้นเลย พี่เอลก็จะแบ่งให้น้องๆเนี่ยคนละชิ้นใช่ไหมแต่พี่เอลก็จะกินเอง1ชิ้นก่อน ขอชิมก่อนแล้วกันว่ามีพิษหรือเปล่า ถ้ามีจะได้ไม่ต้องให้น้องๆ <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยวพี่เอลกินเอง1ชิ้นก่อนนะ ตักมาชิ้นหนึ่งเลย เค้กอร่อยมาก คือฟิน คือดีมากค่ะ น้องๆรู้ไหมคะ ว่าที่พี่เยลกินเค้กไป1ชิ้นเมื่อกี้เนี่ย จากก้อนเค้กทั้งหมดเนี่ย เราสามารถคิดเป็นแบบเศษส่วนได้นะ แล้วคิดเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวพี่เยลจะมาสอน ลองดูนะคะ เนี่ยเค้กทั้งหมดเนี่ยพี่เยลแบ่งเป็นกี่ส่วน เห็นไหมคะว่าเค้กทั้งก้อนเนี่ยพี่เยลแบ่งออกเป็น4ชิ้นใช่ไหมคะ เท่าๆกัน ดังนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าแบ่งเป็น4ส่วน ตัวส่วนก็คือเลข4ส่วนเค้กที่พี่เยลกินไป1ชิ้นเมื่อกี้เนี่ยที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยหายไป1ชิ้นใช่ไหม ตัวเศษก็คือ1ชิ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่พี่เยลหยิบเค้กมากิน1ชิ้นจากในทั้งหมด4ชิ้นเนี่ยเราจะสามารถเรียกเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือการคิดแบบเศษส่วน แล้วทีนี้เนี่ยพี่เอลก็จะเหลือเค้กอยู่อีก3ชิ้นใช่ไหม3ชิ้นนี้เนี่ยพี่เอลจะให้น้องๆหมดเลย ให้น้องๆไปทั้ง3ชิ้นเลยเพราะว่าพี่เอลกินเยอะแล้วเดี๋ยวจะอ้วนคนเดียวแบ่งกันอ้วนนะคะ แล้วรู้ไหมว่าถ้าพี่เอลให้น้องๆ3ชิ้นเนี่ยจากทั้งหมดเค้กทั้งก้อนเนี่ยเราจะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร3ชิ้นที่พี่เอลจะให้น้องๆตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเศษ3ส่วน4ชิ้นทั้งหมดจากทั้งก้อนใช่ไหมคะที่เราเคยมีทั้งหมดเนี่ยก็คือส่วน4เราจะสามารถเขียนได้เป็นเศษ3ส่วน4นะคะโดยตัวบนคือเศษตัวล่างคือส่วนนั่นเอง เราจะเรียกว่าเศษ3ส่วน4นั่นเองน้องๆก็เอาเค้กไปเศษ3ส่วน4ของก้อนแบบนี้เลยพี่เอลก็กินไปเศษ1ส่วน4ของก้อนเป็นไงคะก็หมดทั้งก้อนพอดีแล้วก็แบ่งกันอ้วนแล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าเศษส่วนเนี่ยเขาแบ่งได้เป็น2ประเภทนะคะประเภทแรกเขาจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ ประเภทที่ 2 จะเรียกว่าเศษส่วนเกิน ซึ่งเศษส่วนแท้เนี่ยก็คือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเอง เช่น1ส่วน3 4ส่วน9 11ส่วน15 อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง แต่ถ้าเป็นเศษส่วนเกินจะเป็นเศษส่วนที่ตัวบนมากกว่าตัวล่าง หรือตัวบนเท่ากับตัวล่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น8ส่วน3อย่างเงี้ยเป็นเศษส่วนเกินเห็นไหมตัวบนเกินตัวล่างลงมา บนมากกว่าล่าง9ส่วน7อย่างเงี้ยเศษส่วนเกิน หรือว่าจะเป็น3ส่วน3 8ส่วน8เห็นไหมคะ ตัวบนกับตัวล่างเป็นไงกันเท่ากันใช่ไหมก็เป็นเศษส่วนเกินเช่นกันนั่นเอง ต่อมาที่เราจะให้น้องๆทำความเข้าใจเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยก็คือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับที่มากกว่า1เนี่ยหารได้ลงตัวทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนั่นเอง เขาจะเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำพูดง่ายๆนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำภาษามนุษย์เราเนี่ยก็คือไม่มีอะไรหารได้ทั้งบนและล่างนอกจากเลข1นั่นเอง ดูนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง4ส่วน12 2ส่วน5 12ส่วน15น้องๆคิดว่า3จำนวนนี้จำนวนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคะ เรามาดูเลขแรก4ส่วน12มีอะไรหารได้ทั้งบนและล่างไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นเลขคู่ใช่ไหมทั้งบนและล่างดังนั้น2หารได้แน่นอน ดังนั้นเราก็ตัดออกไปเลยว่าไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แล้วนอกจาก2มีเลขอะไรอีก4ได้ปะ4 1 4ตัดข้างบนได้4อะไรได้12 4 3 12หารได้ทั้งบนและล่าง ดังนั้นเนี่ย4ส่วน12ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำแน่นอนจำนวนที่2 2ส่วน5ดูซิมีอะไรหารได้ทั้ง2แล้วก็5ไหม2 1 2 2 4 2 3 6ดังนั้น2ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วไม่มีอะไรหารต่อได้ใช่ป่ะนอกจาก1เพราะว่า1ก็หารได้ทั้ง2และ5เราไม่นับนะคะส่วน12ส่วน15มีอะไรหารได้ทั้ง12และ15ไหมแม่3หารได้ใช่ป่ะ3 4 12 3 5 15นี่ไงเห็นไหมดังนั้น12ส่วน15ก็ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำดังนั้น3เลขนี้มีจำนวนเดียวที่เป็น เศษส่วนอย่างต่ำก็คือ2ส่วน5การเปรียบเทียบจำนวนคละ การเปรียบเทียบจำนวนคละนั่นเองแล้วพี่จะมาสอนว่าเราจะเปรียบเทียบได้ยังไงจำนวนแรกก็คือ2เศษ2ส่วนด้วย9อีกจำนวนหนึ่งก็คือ3เศษ5ส่วนด้วย11การเปรียบเทียบจำนวนคละแบบนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยพี่มีทริคเล็กๆเลยก็คือที่เขาก็คือดูนะอันดับแรกเราจะดูจากจำนวนเต็มก่อนของ2เลขนี้ ว่าจำนวนเต็มใดมากกว่ากันจำนวนเต็มใดมากกว่ากันคะ3มากกว่า2ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยตอบไปเลยค่ะตอบได้เลยว่า3เศษ5ส่วน11มีค่ามากกว่า2เศษ2ส่วน9นั่นเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะจำนวนเต็มเนี่ยก็คือจำนวนเต็มไปเลยใช่ไหมแต่เศษส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษส่วนแท้จำได้ไหมเศษส่วนแท้เนี่ยจะยังมีค่าไม่ถึง1เห็นไหมคะตัวบนน้อยกว่าตัวล่างจะยังมีค่าไม่ถึง1ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวหน้าตัวจำนวนเต็มเนี่ยไม่เท่ากันเราไม่ต้องดูตัวเศษส่วนข้างหลังเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถตัดสินได้แต่ตัวข้างหน้าแล้วว่าอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองการบวกและการลบ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะก็คือ 2.1 นั่นเองกรณีเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยเรามาดูกันเลย ถ้าพี่เยลมีเค้กก้อนแรกที่พี่เยลไว้เป่าเค้กวันเกิดตอนแรกจำได้ไหม เค้กก้อนแรกเนี่ยเหลืออยู่เศษ3ส่วน4ชิ้นกับเค้กอีกก้อนหนึ่งเหลืออยู่เศษ2ส่วน4ชิ้น เรานำมาบวกกันได้ไหมนะจะกลายเป็น3ส่วน4บวกด้วย2ส่วน4ใช่ไหมคะ กรณีนี้ตัวส่วนเท่ากันตัวเศษสามารถบวกกันได้เลยก็จะกลายเป็น3บวกกับ2เท่าไหร่คะเป็น5ส่วนด้วย4นั่นเอง น้องๆเห็นไหมคะว่า5ส่วน4เนี่ย5มีค่ามากกว่า4ข้างล่างใช่ไหมดังนั้นข้อนี้ก็คือเศษเกินซึ่งเศษเกินเนี่ยเราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ใช่ปะที่เราเรียนกันไปแล้วทำโดยการนำ5ตั้งหารด้วย4ใช่ไหมคะ5หารด้วย4 4อะไรได้5นะ4 1 4ใช่ไหมใส่1ไว้ข้างบน4 1 4เอา5ลบด้วย4เหลือ1ดังนั้น1คือเศษใช่ไหมคะจำนวนคละก็จะกลายเป็น1เศษ1ส่วน4นั่นเองในความหมายของเจ้าเค้ก2ก้อนนี้ที่เอามาบวกกันน่ะจะมีค่าเท่ากับเหมือนกับการเอาเค้กเนี่ยมาประกบให้เป็น1ปอนด์ใหญ่แล้วก็เหลือเศษอีก1ชิ้นเล็กนั่นเองการคูณเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ 3.1 การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเรามาดูตัวอย่างกันเลย4คูณกับเศษ2ส่วน5การคูณลักษณะนี้นะคะเราสามารถนำจำนวนนับเนี่ยไปคูณกับตัวเศษได้เลยแล้วส่วนตัวส่วนเนี่ยเห็นไหมตัวส่วนข้างล่างของ2ส่วน5คือเลข5ใช่ปะแต่เลข4เนี่ยตัวส่วนเขาไม่ได้เขียนความหมายในก็คือส่วน1นั่นเองดังนั้นข้างบนจะกลายเป็น4คูณกับ2และข้างล่างเนี่ย5คูณกับ1นั่นเองก็คือ5ใช่ไหมคะก็คือ4คูณ2ส่วนด้วย5ดังนั้นคำตอบจะกลายเป็น4คูณ2เป็น8ส่วนด้วย5นะคะ8ส่วน5พอเป็น8ส่วน5แล้วเนี่ยเราสามารถทำต่อได้อีกไหมคะ ทำเป็นจำนวนคละนั่นเองเพราะ8ส่วน5เป็นเศษเกินใช่ไหมอ่ะตั้งเลย8หารด้วย5 5อะไรนะได้8ไม่มี5 1 5 5 2 10อ่ะ10เกินดังนั้น5 1 5ใช่ไหมคะใส่1อ่ะแล้วก็5 8ลบด้วย5เหลือ3 3กลายเป็นเศษใช่ไหมดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็น1เศษ3ส่วน5นั่นเองตอนที่ E E E เรื่องการหาร อ่ะเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ 4.1 ส่วนกลับของเศษส่วน ส่วนกลับของเศษส่วน เช่น พิจารณาจากเศษ3ส่วน5คูณกับเศษ5ส่วนด้วย3อ่ะลองคูณสิ5คูณ3เป็น15 3คูณ5เป็น15ได้เท่ากับ15ส่วน15ใช่ไหมคะตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันจะมีค่าเท่ากับ1เสมอใช่ไหมสามารถสรุปได้ว่าเศษส่วนใดคูณกับเศษส่วนกลับของเศษส่วนนั้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1เสมอนั่นเองเห็นไหมคะ3ส่วน5คูณ5ส่วน3เป็นไงส่วนกลับ ก็คือบนสลับล่างแล้วก็คูณกันจะเท่ากับ1นั่นเอง